สามผู้ยิ่งใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ดัดแปลงว้าวฉันสร้างมนุษย์ดัดแปลง ใช่เองสร้างมนุษย์ดัดแปลงฉันฆ่ามนุษย์ดัดแปลงใช่ช้างสุดโหดของเรามีคนหนึ่งครับไหน
แฮแด โซเชียลสนุกจังโว้ย ฉันเป็นผัวมนุษย์ดัดแปลง
สวัสดีครับผมและตอนนี้คุณก็อยู่กับปลื้มในรายการ พูดมาเป็นร้อยเคสต้องรู้ว่าล่ะรายการโซเชียลสนุกจังเว้ยรายการจะมาอัปเดต trending และไวรัลต่างๆบนโลกออนไลน์นะครับผมว่าตอนนี้มีอะไรเจ๋งๆมันๆสนุกมากๆหรือปวดหัวประสาทสุดๆเราก็จะเอามาออกกันในรายการนี้นะครับผมฮะและแน่นอนครับผมอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับผมฮะวันนี้ก็จะมีคนส่ง fan art สวยๆกันเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับผมขอขอบคุณจากใจนะครับที่อุตส่าห์เอาหน้าผมไปวาดเป็น fan art เท่ๆสวยๆอย่างนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมจะพยายามไปกดไลค์ให้ได้ครบทุกรูปนะครับผมฮะถ้าใครอยากส่ง fan art มาอีกนะครับผมง่ายๆเลยฮะโพสต์รูป fan art ของคุณที่ InstaGram ของคุณนะครับผมฮะแล้วก็แท็กมาให้ผมเห็นนะครับที่ InstaGram ปลื้ม _official นะครับและติด #ปลื้ม fan art ครับเท่านั้นเองครับผมแล้วก็จะได้ให้ทางแอดมินเนี่ยเขาคัดมาแล้วก็เอามาออกในรายการอย่างนี้นะครับผมฮะอย่าลืมส่งเข้ามาโอเคผมมาเชื่อว่าวันนี้หลายๆคนอาจจะปวดหัวกับโลกความเป็นจริงไปหลายเรื่องแล้วนะครับหรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมฮะแต่ตอนนี้มาปวดหัวเป็นเพื่อนกับผมครับกับโซเชียลในวันนี้ฮะมาดูกันว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมไปจากเพจนัดเป็ดแคปชั่นเธอโกหกโกหกอะไรเป็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ในโรงเรียนครับผมฮะสอบครั้งนี้เธอเก่งมากตอบได้หมดเลย ไม่จริงเธอตอบได้ไม่หมดหรอกเราตอบได้หมดนะ แล้วแชทเราอะทำไมเธอไม่ตอบ เอามือมา ตีนะทำไมชอบดองแชททำไมชอบดองแชทผมก็เป็นครับ ผมนี่หนักกว่าดองแชทคืออะไรรู้ไหมกดอ่านของเพื่อนนะแล้วคิดว่าตอบแล้วไม่ยังไม่ได้ตอบลืมตอบหนักกว่าเดิมขึ้นลีแต่ไม่ตอบอย่าโกรธกันนะโอเคอันต่อไปดีกว่าครับจะเป็นเรนโบว์แคปชั่นเกมไอ้ซัดเป็นแคปมาจากการสนทนาครับตัวเขาง่วงแล้วว่านอนก่อนนะฝันดีกูอยู่ร้านเหล้า อย่าดื่มเยอะนะโต๊ะข้างหลังมึง จบเลยเหมือนเป็นมุกนะครับอันนี้เหมือนเป็นมุกนะแต่ผมเคยอยู่ในเหตุการณ์จริงของเพื่อนผมแบบนี้เด้เลยจำได้เลยตอนนั้นไปเที่ยวร้านนั่งชิลกับเพื่อนครับผมมันพิมพ์แชทตุ๊กถามมันคุยใครนักหนาวะเพื่อนบอกเมียว่านอนแล้ว เกิดอะไรขึ้นกูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวเชื่อไหมครับไม่กี่วินาทีต่อมาครับที่มันกำลังพิมพ์แชทคุยกับเมียว่าแบบนอนแล้วครับผมเมียมันมาอย่างเงี้ย ผมนั่งอยู่นี่ ผมบอกเพื่อนเอ้ยมึงเพื่อนกูเรียกอีกร้านหนึ่งกูไปก่อนนะเอ้าเฮ้ยปื้มไปไหนอ่ะเอ้ย เอ้าหนังจบ ผมไม่รู้เหตุการณ์ตอนนั้นแล้วผมไปนู่นแล้วนึกแล้วสยองแทนเพื่อนอันต่อไปดีกว่าครับจาเพนแก๊กซาด อันนี้คุณสะอาดครับเป็นหนึ่งในนักวาดในไทยที่ผม FC มาก love มากมาดูกันมีอะไรแคปชั่นพรวิเศษ อารมณ์แบบขอพรยักษ์จินนี่ครับผมโอ้ ข้าคือจิมมี่อาศัยอยู่ในตะเกียงวิเศษเจ้าอธิษฐานอะไรมาก็ได้หนึ่งข้อข้าจะทำให้คำอธิษฐานของเจ้าเป็นจริงอ๋อเป็นปู่แก่ๆขอครับปู่ขอว่าขอเวลาที่เสียไปกับการรถติดในกรุงเทพคืนมา วิ่ง หนุ่มเลยมือจริงคือผมก็อยู่กรุงเทพเป็นหลักนะผมเชื่อว่าถ้าเกิดเอาเวลาที่เสียไปกับรถติดในกรุงเทพทั้งชีวิตผมที่เกิดมาก่อนหน้านี้เนี่ยเอามารวมกันเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นแบบในแก๊กนี้จริงๆอ่ะอาจจะหนุ่มขึ้นจริงๆอะครับผมอะ เสียเวลาเยอะเหลือเกิน top comment ครับผมขอเวลาที่เสียไปกับการรอเธออาบน้ำในแชทคืนมาวิ่ง ออกไปทางนั้นก็ได้เนาะต่อไปดีกว่าครับจาเบน Dragonball TH เกี่ยวกับ Dragonball ครับผมสามผู้ยิ่งใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ดัดแปลงว้าวฉันสร้างมนุษย์ดัดแปลง ใช่เองสร้างมนุษย์ดัดแปลงฉันฆ่ามนุษย์ดัดแปลงใช่ฉันสุดโหดของเรามีคนหนึ่งครับไหน ไอ้โลนไอ้คุริลินไอ้โลนคุริลินไม่ต้องการการพูดอะไรทั้งสิ้นโผล่มาทำหน้าอย่างนี้ชู2 นิ้ว เรารู้กันนะทุกคนว่าฉันอะทำอะไรกับมนุษย์ดัดแปลง โคตรเลว top comment ครับเป็นผมผมก็ไม่เอาไว้หน้าแบบเนี้ยโอ้ยมนุษย์ดัดแปลงโอ้ย ไอ้คุริลินไอ้โลนแสบอันต่อไปดีกว่าครับจาเพจขอโทษนะคะที่หนูจนแคปชั่นไม่ใช่ค่ะคุณนายมันคือกุ้งค่ะจริงๆนะคะคุณนายลองทานดูก่อนอย่าเพิ่งโวยวายสิคะกุ้งอะไร นึกภาพที่มันเป็นข้าวที่คุณกินอยู่อะแล้วแบบ ดูทรงแล้วแบบว่าเนื้อหนังมังสาน่าจะอยู่ครบถ้วนดีไม่น่าโดนไฟเยอะอย่างนี้กึ่งดิบกึ่งสุก medium rare โอ้และแคปชั่นบอกว่าอะไรมันคือกุ้งค่ะไม่ใช่กุ้งดูยังไงก็ไม่ใช่ top comment ครับหัวกุ้งมันเยอะค่ะคุณนายกัดดูก่อนไม่ต้องกัดไม่อยากลองโอ้ยบ้าเอ้ยอุ้ยขนลุกเลยอันต่อไปดีกว่าครับโอ้ไม่เก่งขึ้นเลยจาเบนอนิเมะ TPK แคปชั่นพูดไม่ออกเลยทำไมพูดไม่ออกเป็นเหมือนมุกจากเกมการ์ดยูกิครับเธอจะบอกโอซิริสหรือโอเบลิสก็ได้แต่อย่าบอกราได้ไหม แฟนยูกิและคนอกหักถูกใจสิ่งนี้ต่อไปจาเบเวียเลลิเพชรเป็นคลิปวิดีโอครับชื่อคลิปว่ากูมีบัตรกูผ่านได้ผ่านอะไร โอ้ยน่ารักมากเลย หมูไถลูกบอลโอ้ยบ้าไปแล้ว มีบัตรด้วยจริงๆข้ามบัตรอยู่ในป่าแล้วไถลูกบอลหา โอ้ยชอบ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 เอ็นดูมาก ผมก็มีหมูอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมมาชื่อคุณนายศรีสว่างครับผมมาตอนอยู่ในร้านนะฮะตัวแค่นี้เองครับผมมาผมถามคนขายฮะพี่ฮะมันจะโตกว่านี้เยอะไหมฮะคนขายตอบครับไม่ครับน้องฮะมันจะโตกว่านี้อีกประมาณแค่นิดนึงเองนะครับผมฮะไม่เยอะครับผมฮะอยากรู้ไหมว่าตอนนี้ตัวขนาดไหนละขึ้นภาพให้ดูครับนี่ หมูแคะใหญ่กว่าโต๊ะนี่มากตอนเนี้ยต่อไปดีกว่าครับจะเป็นเคนสุเกะอ๋อเป็นอารมณ์แบบว่าซีเรียลที่มาจากอนิเมะครับผมโอ้ยเก๋มากไหนเฮ้ยซีเรียลยายบาโคตรเท่เลย Demon Slayer ทันจิโร่ข้างในชามไม่ใช่นมนะเป็นปานวาลีนะขอโทษ just add water แค่ใส่น้ำเข้าไปแถมซีต่างหูดอกไม้ของทันจิโร่ด้วยเอาดิอันนี้จาก My Hero Academia ครับผมโอ้ยโคตรเท่เลยเป็นซีเรียลแบบน้ำแข็งกับไฟครับผมโอ้ยโคตรเท่ซีเรียล Attack on Titan ครับผมโคตรเท่เลย Eat like a Titan <laughs> เฮ้ยอันนี้ไอ้ Dr. Stone <laughs> มันเป็นหินว่ะใครจะกินวะซีเรียลหินเฮ้ยซีเรียลโจโจ้ว่ะอ๋อเป็นรูปดาวหมดเลยนะโคตรเท่เลยคนทำ art พวกนี้เก่งเนาะไอเดียดีอันต่อไปดีกว่าครับจาเพจมึงเจอแม่แคปชั่นชุดเดินป่ากันยุง 100% อ๋อพูดถึงเรื่องกันยุงครับผมฮะถ้าเกิดว่าผมไม่ได้พูดเรื่องนี้นะครับผมซึ่งผมลืมพูดไปเมื่อ 2 วันก่อนนะครับผมผมต้องเล่นมุกนี้แล้วผมต้องพูดเรื่องนี้จริงๆนะครับผมคุณรู้ไหมครับว่าเมื่อ 2 วันก่อนเนี่ยคือวันที่ 15 กันยายนเนี่ยเป็นวันที่ยุงไม่กัดนะครับผมรู้ไหมทำไมเราว่ามัน 15 กย. มันก็อุตส่าห์ผ่านมาแล้วกูก็ยังอุตส่าห์เล่นแล้วก็กูก็รู้สึกเสียใจในที่เล่นมุกนี้มาดูกันไหนชุดเดินป่ากันยุง 100% ไหน ถ้ายุงมันจะยังกัดได้นะมันต้องเอาปากแหย่เข้าไปในรูตากับรูจมูกเนี่ย โอ้ยต่อไปดีกว่าครับจาเพแซลมอนแลบแคปชั่นเวลาเปลี่ยนงานเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนอ๋อเป็นเกี่ยวกับคนที่มาทำงานวันแรกครับผมฮะไหนมาทำงานวันแรก เป็นคนสู้งานค่ะมาทำงานวันล่าสุด จมูกเป็นราคาจมูกเป็นราคาจะเอาไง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  อันนี้จริงผมเห็นหลายคนแล้วมาทำงานวันแรกเป็นคนสู้งานค่ะมีอะไรเรียกใช้ได้เลยนะคะยินดีค่ะตอนนี้เหรอจะเอาไงล่ะคะอันนี้มันเกินกว่าหน้าที่หนูนะคะโอ๊ยหนูเหนื่อยแล้วหนูไม่ทำละหนูขอลากลับบ้านนะครึ่งวันนะหนูไปแล้วบายอย่าให้ไฟในการทำงานในตัวคุณมอดไปครับ อันต่อไปดีกว่าครับจอแบบมนุษย์มีมเป็นเกี่ยวกับมายากลครับผมสุดยอดเลยผมชอบมายากลมากเขาบอกว่านำอายุของคุณมาบวก5เอาวะมาแล้วเว้ยยังไงต่อและนี่คืออายุของคุณ ในอีก5 ปีข้างหน้า อะไรวันนี้อะไร โอเคผมถ้าใครชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลามีตอนใหม่จะได้แจ้งเตือนที่คุณนะครับผมฮะแล้วก็วันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณเหล่า VRZO Membership ทุกคนเลยนะครับผมตามรายชื่อนี้เลยนะครับที่สมัครแบบสนุกจังมานะครับผมขอบคุณทุกรายชื่อเลยนะครับรวมไปถึงคนที่สมัครแบบสนุกจังโว้ยที่อยู่ตรงข้างหน้า intro ด้วยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครสมัครแบบสนุกจังโว้ยนะครับผมก็จะมีโลโก้ขึ้นสวยๆแบบตรงข้างหน้านะครับผมรวมไปถึงได้ผ้าปิดปากโซเชียลโซซิกส่งตรงถึงบ้านคุณเลยนะครับผมแบบฟรีๆเลยนะฮะแล้วตรงนี้ครับผมมีตอนอื่นๆจากรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยอยู่นะครับไปกดดูกันได้เลยนะครับรับรองมันปวดหัวประสาทสุดๆแน่นอนนะครับส่วนกลมๆนี่คือกด subscribe นะครับฝากกดด้วยกันด้วยนะฮะงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าวันนี้ทุกท่านจะ happy นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้ bye